คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดอก ของต้นวาสนานะคะ ต้นวาสนา อยู่ที่บ้านค่ะ ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ปีนี้ออกดอกค่ะ ดอกสวยๆเลยจ้า ออกดอกเยอะด้วยนะคะ ปีนี้ สวยไหมคะ ดอกของเขาจะสวยมากเลย ดอกเขาจะเป็นช่อเป็นพวงลงมานะคะ สีขาวอมชมพูนิดๆ วันนี้อากาศก็จะเย็นหน่อยนะคะ ลมจะแรงหน่อยค่ะวันนี้ เป็นไงคะ สวยไหมคะ กว่าจะออกดอกออกมาให้ช่วยชมได้ ใช้เวลานานมาก ดอกเยอะมากเลยปีนี้ สวยๆเลยค่ะ เป็นไงคะ ที่บ้านเพื่อนๆปลูกกันหรือเปล่าคะ สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ